สะอ่อนแท้นอสะอ่อนแท้นอ
ลำดับต่อไปนะครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นมานะครับก็จะได้ชม
ครับ ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมนายวิมลทองสาย นะครับก็ขออนุญาต ได้นำเรียนถึงข้ออุปถัมภ์พระศาสนาปวงประชาอยู่ดีมีสุขสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้คนสวนบ้านหอมนะครับชื่อมันยาว นะครับชาวบ้านก็เรียกเวลา
คุยกันก็ได้ฮะ
อันนี้ก็คืออันนี้นอนได้สองคน อันนี้ก็นอนอีกสองคนเนาะ
ไม่ต้องถาม
ส่งพี่บุญทันมาพักก่อนเลย
เอา
ส่งตัวเจ้าสาวส่งตัวเจ้าสาว
ส่งตัวเจ้าสาวเจ้าบ่าว
ฮะมาทดลองนอนกันนะ
อันนี้เป็นผ้าห่มสองผืนคนละแบบแพงนะ
ก็นี้400
ครับ
คนหนึ่ง200นอนอย่างเดียวนะไม่มีอาหารนะ
นอนอย่างอ๋อ
อาหารต่างหาก
ไม่มีไหมมีอาหารเช้าไหม
อาหารเช้าไม่ให้กาแฟให้เบรก
คุณทัน
บ้านของโฮมสเตย์ของโฮมสเตย์เราเข้ามาอย่างไงให้แต่งตัวแบบไหนสุภาพเรียบร้อย ห้ามไม่ให้เอาการพนันมาเล่นห้ามไม่ให้เอาสุนัขหรืออะไรก็ได้
ห้ามทำอนาจารในห้องพัก
บอกว่าเดี๋ยว
คนต่อ
เราไปเขียนคำร้องหรือมีเอกสารหรือมีอะไรไว้
ประหลัดผู้หญิง
มีเบอร์กำนันผู้ใหญ่บ้าน
จะทำให้แล้วส่งจังหวัดจังหวัดจะออกมาตรวจต้องรอ
นะครับผู้ตรวจ ประเมิน โฮมสเตย์นะครับประจำปี2ครับแล้วก็ กลุ่มแม่บ้านนะครับนำคณะท่านไปไหว้